สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์ซึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น มาชมกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออารัมภบทถึงดาวเสาร์กันสักนิดนึงที่มากุมลัคนาราศีท่านอยู่ณเวลานี้ ซึ่งช่วงเดือนนี้ดาวเสาร์เดินถอยหลังคือลดองศาการโคจรลงว่างั้นเถอะ ซึ่งก็พอจะลดความรุนแรงลงไปได้บ้าง อันนี้ก็พูดพอคร่าวๆนะครับ ว่าดาวเสาร์เป็นคติทางโหราศาสตร์ไทย มักจะทำนายทายทักไปในเรื่องของความโทษทุกข์หรือโทษภัยต่างๆ ยิ่งมากุมรักทับรักอย่างชาวราศีกุมอยู่ณปัจจุบันนี้ และจะอยู่ยาวไป2 ปีกว่าๆนั้น ท่านชาวราศีกุมก็คงต้องแบกรับปัญหาหนักบ้างเบาบ้าง อันนี้ต้องย้อนไปดูดวงชะตาเดิมของท่านที่ได้วางลัคนาตามเวลาเกิดก็จะได้ชี้ชัดเจนได้ ก็คงจะได้คำตอบที่แม่นยำขึ้น หรืออาจจะไปพบครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์ที่ท่านมีความชำนาญเรื่องการพยากรณ์ช่วยแนะนำแนวทางให้ก็จะทำให้เกิดความรู้พบทางออกทางแก้ได้ แต่ถ้ามีคนถามว่าโบราณอาจารย์ดูดวงไหม ก็ต้องขอบอกก่อนว่ายังไม่เปิดดูนะครับ ช่วงนี้ขอผ่านไปก่อน กลับมาพูดถึงดาวเสาร์ทับลักษณ์กันอีกสักหน่อยนึง จริงๆแล้วดาวเสาร์ไม่ใช่ว่าจะส่งผลร้ายเสียทีเดียว เท่าที่เคยดูดวงคนที่เขามีตังหรือคนที่ร่ำรวย ดาวเสาร์ก็จะส่งผลในด้านชะตาให้กับเขาได้เช่นกัน เหตุผลง่ายๆก็คือ ดาวเสาร์หมายถึงความอึดถึกทน ยืนระยะยาวได้ คนลักษณะนี้เป็นนักต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ เช่นอาเซียเจ้าสัวที่ร่ำรวย พวกท่านเหล่านี้สู้กันมาแบบสุดๆเลยว่างั้นเถอะถึงจะมาถึงวันนี้ได้ เรื่องนี้ก็เป็นที่เรื่องน่าศึกษาพอสมควรเลยละ อันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลอีกนั่นแหละ ดวงใครดวงมัน มาดูภาพรวมโดยทั่วไป ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมช่วงเดือนนี้ก็คงจะต้องรับปัญหาลากยาวมาจากเดือนก่อน แต่ก็ไม่ถึงกับหนักหนาสาหัสอะไร เพราะดาวเสาร์ถอยหลังเลยลดแรงกระเพื่อมลงไปได้เยอะ อย่างน้อยชาวราศีกุมก็ยังมีจังหวะพลิกนิ้วพลิกตัวให้สบายขึ้นสักหน่อย ทำอะไรช่วงนี้มันก็เหมือนปิดทองหลังพระ ไม่มีใครเข้าใจ ด้านการงานท่านที่ทำงานประจำก็ยังคงต้องลุยเคลียร์งานเคลียร์ปัญหาเรื่องคนไปอีกสักระยะหนึ่งพอเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะดีขึ้นเองท่านเจ้าของกิจการระยะนี้การงานจะผิดแผนหรือเป้าหมายอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างหรืออาจจะเกิดจากปัญหาภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ถ้าอย่างดีก็คงจะต้องตั้งรับไว้ก่อนอย่างไรเสีย พอพ้นเดือนกรกฎาคมไปแล้วการงานก็จะเข้าล็อกเข้าจุดได้ด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำถ้าท่านระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายก็คงจะไม่เดือดร้อนอะไรมากนักเอาตัวรอดได้ส่วนท่านเจ้าของกิจการอาจจะจ่ายเร็วรับช้าไปบ้างก็ต้องใจเย็นหน่อยอย่างที่พูดไว้ในหัวข้อเรื่องการงานมันก็มีผลกระทบจริงต่อกันระหว่างงานกับเงินนั่นแหละครับมันเป็นเทคนิคทางด้านการค้าของคู่ค้าคู่ขายของท่าน ในด้านความรักก็พอสรุปรวมๆไปเลยละกัน เมื่อมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินท่านชาวราศีกุมส่วนใหญ่ก็มักไม่มีกระจิตกระใจในเรื่องความรักกันเลยก็ถือว่าช่วงนี้พักยกเรื่องความรักไว้ก่อนนะครับ ด้านสุขภาพก็คงเป็นเรื่องของระบบย่อยอาหารระบบภูมิคุ้มกันระบบต้านทานที่อ่อนแอลงระบบเส้นประสาทประมาณนี้ครับคำพยากรณ์เสริมชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมที่เกิดวันอาทิตย์อุปสรรคปัญหาหลายด้านหลายมุมจ่อคิวมาให้ท่านได้แก้ไขก็ต้องลุยกันไปละครับ ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมที่เกิดวันจันทร์อาจจะมีข่าวดีหรือเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องรายได้แต่ก็ไม่มากมายเลยนะครับพอทำให้สบายใจในระดับหนึ่ง ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมที่เกิดวันอังคาร คนมีคู่หรือคนที่มีหุ้นส่วนด้านธุรกิจระวังจะเกิดผิดใจกันในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยหรือมองต่างมุม ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมที่เกิดวันพุธ ระวังเรื่องเอกสารที่ไม่เป็นฉบับจริงหรือที่เรียกว่าเอกสารเท็จไงก็ต้องตรวจตาให้ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมที่เกิดวันพฤหัสบดีการออกสังคมเพื่อไปคบหาสมาคมกับใครก็เว้นระยะห่างไว้บ้างก็ดีเพราะอาจจะเจอคนที่ปากดีประสงค์ร้ายก็เป็นได้ ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมที่เกิดวันศุกร์การงานที่ต้องเดินทางคือการขนส่งก็ควรตรวจตาสินค้าให้ดีอาจจะเกิดการหายหกตกหล่นสูญหายระหว่างทางก็ได้ ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมที่เกิดวันเสาร์ด้านดีก็คือดาวเสาร์ในดวงเดิมถ้าไม่ส่งผลร้ายคือดาวเสาร์ที่มาจากภพอริมรณะอันนี้ก็จะทำให้ท่านทำอะไรได้ราบรื่นขึ้นในช่วงนี้ ถ้าบางดวงชะตาที่ดาวเสาร์อยู่ในเรือนภพการงานการเงินอันนี้ก็ลำบากหน่อย ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ